สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูนานะครับ นี่ครับ ไม่ได้มาหลายเดือนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นนาที่ทำนาปรังไม่ได้นะครับ ก็ทำได้แค่นาปีนะครับ เพราะว่าไม่มีชลประทานนะครับ ผ่านนะครับ ก็ทำได้แค่นาปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูสระนะครับ นี่ครับ ดูต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้รอบสระนะครับ นี่ครับ ต้นไผ่ก็โตแล้วนะครับ ส่วนปลานี่ก็มาจับแล้วนะครับ ครับก็มีหลายต้นนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นมะพร้าวนี่ครับ ต้นกล้วย มะพร้าวนะครับ สับปะรดก็มีนะครับ นี่ก็สับปะรดครับ เริ่มออกผลแล้วครับ นี่ก็ต้นหมากนะครับ ต้นหมาก นี่ก็ต้นไผ่นะครับ น่าจะเป็นไผ่กิมซุงนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ น่าจะใช่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ นี่ก็ต้นกล้วยนะครับ นี่ครับต้นกล้วย นี่ก็ไผ่กิมซุงนะครับ นี่ก็จะเป็นสระนะครับ ก็จับปลาไปแล้วนะครับ ก็เหลือน้ำอยู่หน่อยนึงนะครับ นี่ก็มะม่วงนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มารดน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับนี่ โน่นนี่ใบใหม่ครับ มะม่วงนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับ ก็ จำไม่ได้แล้วครับ น่าจะมีทั้งเขียวเสวยนะครับ เขียวใหญ่แล้วก็ มะม่วงสามฤดูนะครับ นี่ครับก็ปลูกไว้อยู่หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 5ครับ5ต้นนะครับมะม่วงนะครับ นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับ ไก่ตายแล้วครับ ก็ไม่ค่อยได้มาทางนี้นะครับ เพราะว่าจะไปแต่ทางที่ทำนาปรังนะครับ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันหลังมานะครับ เดี๋ยวจะเอาคุมาด้วยนะครับคุ มาตักน้ำรดนะครับ นี่ครับ ต้นไผ่ครับ อย่างสวยเลยครับ ก็ปลูกไว้นะครับเผื่อเราจะได้กิน หน่อครับ หน่อไผ่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นข่าตะไคร้ครับ ต้นข่า นี่ก็เป็นไผ่นะครับไผ่กิมซุงครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับภาพรวมนะครับ สวนด้านโน้นก็จะเป็นสวนยางนะครับนี่ครับ สวนยางนะครับ รอบๆก็จะเป็นสวนยางหมดเลยนะครับ ทางโน้นก็ใช่นะครับสวนยางนะครับ แล้วก็มีสวนมะม่วงแจมนะครับนิดหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชม สระน้ำนะครับสระ ที่ขุดไว้นะครับ ส่วนปลาก็จับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือน้ำอยู่หน่อยนึงนะครับ พอได้ตักมารดนะครับ เดี๋ยวจะเอาคุมานะครับ ตักรด เพราะว่าบางต้นก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มานะครับ ผมจะไป อีกนาหนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่ง นาที่ทำนาปรังได้นะครับ ผมก็ส่วนมากผมก็จะไปทางโน้นนะครับ ทางนี้ก็จะไม่ค่อยได้มานะครับ เพราะว่าทำนาปรังไม่ได้นะครับ ครับเพื่อนๆ FC ครับ เดี๋ยวยังไงก็ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ